บวกดิ ถ้าเกิดมีคนมาตบหน้าเราแล้วบอกว่า อุ๊ย ไม่เป็นไร เขาคงอยากจะหาที่ระบายแหละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายอมได้ อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าบวก อย่างนี้เรียกว่าโง่ การคิดที่ดีที่สุดก็คือคิดแล้วก็มองเห็นไปตามความเป็นจริง ไม่ใช่มานั่งโกหกตัวเองว่าทุกอย่างมันดีไปหมดเลย อันเนี้ยไม่ใช่ ทุกเรื่องที่แย่มีเรื่องที่ดีเสมอ รับประกัน 100% ยกตัวอย่างง่ายๆ อกหัก โดนทิ้ง แซดไหม แซดนะ ถ้าเกิดคิดบวกก็อาจจะแบบว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก แกมันโง่ มึงมันโง่ ไม่เลือกกู ก็เพราะเราอาจจะเป็นแบบนี้ไง เขาเลยไม่เลือกมึง ถูกปะ เราไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ถือว่าตัวเองดีไปสักทุกอย่าง เขาก็เลยทิ้งเราไป เนี่ยคือเหตุผล ถ้าเกิดเรามองโลกตามความเป็นจริงนะ เราจะเห็นว่า เออ เรื่องที่เศร้าเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่นะ เราเห็นว่า อ๋อ เออ ใช่ว่ะ เพราะเราเป็นคนแบบนี้นี่เอง เขาถึงทิ้งเราไป แสดงว่าเราต้องแก้ไขตัวเองแล้วป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดบวกในเรื่องนี้ คิดบวกกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยจะลงมือทำ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ฉันทำมันได้แน่นอน ฉันทำมันได้ 100% ฉันจะแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีของฉันได้แน่นอน ดีขึ้นได้แน่นอน ฉันจะเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของฉัน นี่แหละคือคิดถูกต้อง คิดบวกในทางที่ถูกต้อง มันต้องเป็นแบบนี้ หรือถ้าเกิดมองตามความเป็นจริงแล้ว เราเนี่ยดีทุกอย่างเลย ประเสริฐศรีทุกอย่าง แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย ก็คิดซะว่า เออ เรากับเขาศีลมันไม่เสมอกัน ดีแล้วที่เราไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่ใช่ ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดจะคิดแบบนี้ได้เนี่ย คือต้องมองเห็นตามความเป็นจริงแบบจริงๆเลยนะ ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองแล้วหลอกตัวเองว่า เออ เราศีลไม่เสมอกัน เราเนี่ยอาจจะศีลไม่เสมอเขาก็ได้ เขาเลยทิ้งเราไป เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องยอมรับตัวเองให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อให้แก้ไขไหม ถ้าเกิดมีข้อให้แก้ก็แก้ บางคนบอกว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก เราปล่อยให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่า ส่วนเราก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่เดิม เอ้า แสดงว่ามึงเนี่ยไม่ดี แสดงว่าตัวเราเนี่ยไม่ดี เขาถึงไปหาคนที่ดีกว่า รู้ตัวด้วยนะ รู้ตัวด้วย แถมยังบอกว่า เออ เราก็จะอยู่ตรงที่เดิม รู้ตัวว่าแย่ แต่ก็ยังไม่พัฒนาตัวเองอีก โอ้ย ตาย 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 โลกมันเป็นอะไรกันไปหมด ถูกปะ